สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านเหินฟ้าอินดี้นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูรับประทานง่ายๆ อร่อยๆจ้ารสชาติไม่จัดจ้านค่ะนะคะ แต่ว่าอร่อยกินคล่องคอมากๆเลยจ้า เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนูต้มจืดหัวไชเท้านะคะ ใส่สะโพกไก่จ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างจ้า วัตถุดิบของเรามีหัวไชเท้าจ้านะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ แล้วก็มีนะคะ เห็ดนางรมหลวงจ้ะนะจ๊ะ ค่ะเนี่ยค่ะนะคะ ต้นหอมค่ะนะคะ น้ำตาลทรายขาวผงปรุงรสนะคะ กระเทียมเจียว ซอสฝาเขียว สะโพกไก่สองสะโพกจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกหัวไชเท้ากับแครอทของเราก่อนจ้า ตอนนี้นะคะวัตถุดิบนะคะ ต้มจืดหัวไชเท้าใส่สะโพกไก่ของเรานะคะ ได้จัดเตรียมครบเสร็จหมดแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปทำต้มจืดนะคะ หัวไชเท้าใส่สะโพกไก่อร่อยๆด้วยกันจ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะเติมน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยจ้า ตามด้วยกระเทียมเจียวจ้า จากนั้นนะจ๊ะให้เติมไก่ของเราลงไปเลยจ้า ผัดรวมกันจ้า จากนั้นนะจ๊ะให้เติมซอสฝาเขียวลงไปจ้า เติมนะจ๊ะน้ำสะอาดลงไปเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะให้ปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวรอนะคะ ให้ไก่เรานะคะ สุกสักประมาณ 40-50% นะคะ แล้วค่อยปิดมาพักไว้ก่อนจ้า หลังจากนะคะ ไก่ของเรานะคะ เริ่มใกล้จะสุกประมาณ 50% นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดนะคะ พักไว้ก่อนจ้า จากนั้นนะจ๊ะให้เราเติมน้ำสะอาดนะคะ ลงในหม้อของเราเลยจ้า ใช้น้ำประมาณลิตรครึ่งนะคะ ถึง2ลิตรก็ได้จ้า แล้วแต่นะคะ ภาชนะเราจะโตขนาดไหนนะจ๊ะ แต่วันนี้นะคะ บ้าน เหินฟ้าอินดี้ใช้ประมาณลิตรครึ่งนะคะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ เราเปิดแก๊สได้เลยจ้า ปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เดือดจ้า นำไก่นะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ มาตักพักไว้ก่อนจ้า หลังจากหม้อของเราเริ่มเดือดนะจ๊ะ เติมนะคะ หัวไชเท้าลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะคะ แครอทจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า ต้มจนฝ่านะคะ หัวไชเท้าของเรานะคะ จะเริ่มนุ่ม เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสค่ะใช้เวลาการต้มหัวไชเท้าของเราประมาณนะคะ 10-15 นาทีค่ะนะคะ หลังจากหม้อต้มจืดนะคะ หัวไชเท้าใส่สะโพกไก่ของเราเริ่มเดือดนะจ๊ะ เติมไก่นะคะ ที่เราตักพักไว้นะคะ ลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะเห็ดนางรมหลวงจ้าใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะปรุงรสด้วยผงปรุงรสลงไปเลยจ้า ซอสฝาเขียวจ้าใส่ลงไปเลยจ้า น้ำตาลทรายขาวจ้าใส่ลงไปเลยจ้า ปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า หลังจากนะจ๊ะหม้อนะคะ ต้มจืดหัวไชเท้าสะโพกไก่ของเรานะคะ เดือดจัดแล้วจ้ะนะจ๊ะ โรยนะจ๊ะต้นหอมของเราลงไปเลยจ้า ตามด้วยกระเทียมเจียวจ้า โอเคจ้า ตักเสิร์ฟทานอร่อยๆด้วยกันจ้า เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มจืดหัวไชเท้าใส่สะโพกไก่อร่อยๆนุ่มๆจ้านะจ๊ะ วันนี้บ้านเหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนมาทำเมนู ต้มจืดหัวไชเท้าใส่สะโพกไก่อร่อยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สูตรนี้อร่อยมากๆเลยจ้า ทานคล่องคอนะคะ ไม่เหม็นคาวจ้านะคะ แล้วก็หัวไชเท้าของเรานุ่มระอุนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้า ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยจ้า วันนี้บ้านเหินฟ้าอินดี้ต้องขอตัวไปรับประทานก่อนนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ